อ้ายเบียร์นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับผม ก็คือ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ หายแล้วลมแม่งแรงนะครับผม เออ อ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถนะเห็นหน้าไหมตะกล้องเห็นไหมถ้าเห็นบอกด้วยครับ เออ นะก็เราจะมารีวิวล้อเอาที่ล้อเลยเนาะ ล้อก็ไม่รู้ราคานะครับกูลืมนะเฮีย เป็นเทอร์โบนะครับ ขอบ 1.4 มั้งใช่ไหมเออใช่แล้วใช่แล้วเออยาง 50/100นะครับผมประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับก็นี่ครับผมมาดูครับ น็อตนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรผมก็ลืมนะครับผมเป็นสีทองครับผม คันนี้จะเป็นอะไรเป็น รถสว่างนะครับผมเออให้มันสว่างสว่างหน่อยไม่ใช่แบบ แนวแบนนะครับผมไม่ใช่ทรงนั้นนะฮะ มาดูข้างบนครับ คาร์บอนครับผมนะ ก็สั่งใน Shopee นะครับ ของถูกเด้อ ก็ต่อไปก็เป็น เบรก เป็นแบบปรับนะมีกี่ระดับวะ6ระดับนะครับผมเนี่ยปรับได้แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าเวลาขับแรงแม่งชอบเปิดไปเองอย่างนี้นะครับมันชอบปรับไปอันที่1เองนะฮะ ก็อันตรายนะฮะอย่าหาใส่นะครับผม แล้วเป็นแฮนด์ สีทองครับผม ดูครับไปไม่ถ่ายครับ เนี่ยแฮนด์สีทองครับผม อะไรนะ ก็เรามาดูตรงนี้ครับก็น็อตทองทั้งคันก็เกือบทั้งคันนะครับผม แล้วก็มีตรงพักเท้าน็อตเครื่องน็อตชุดสี แค่นี้นะครับผม ไม่ค่อยมีเยอะนะครับแล้วก็เบาะปาดของ หนุ่มสุรินทร์นะครับผม เบาะเดิมปาดนะทุกคนไม่ได้ซื้อมาใส่นะครับ แล้วก็เป็น พักเท้า ไปที่ก๊อปนะครับผม ราคา200-300มั้งเนี่ย สั่งมานะครับผม แล้วก็ละเอียดมันมีแค่นี้แหละครับผมท่อก็ตอนแรกก็แต่งนะแต่ใส่ท่อเดิมแล้วครับผม ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผม ที่ผมแบบว่า ไม่ค่อย ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะผมแค่มาถ่ายแบบว่าให้มันมีคลิปถ่ายบ้างว่าผมลงแต่เกมเพราะผมขี้เกียจถ่ายในบ้านนะผมไม่ควรผมนะก็ เดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็น นี่ครับผมเป็น ไฟครับผมนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ โอเคผิดฝั่ง นี่ครับผม ไฟตอนแรกเป็นสีแดงนะแต่แม่งขาดตอนแรกเอาน้ำเงินมาใส่ตรงนี้ครับเป็นไฟเลี้ยวไม่ต้องไกลเกินครับ มือใหม่นะครับผมมือใหม่ไม่ต้องอะไรนะครับผมตอนนี้ครับมีสเต็ปไฟเลี้ยวฮะ นี่ครับ ถ่ายดูตรงนี้ครับข้างหน้านะครับ ข้างในนี้ครับเดี๋ยวเดินนี่ครับผม เออ ลมแรงหน่อยนะครับผม เออ
เย็น
ประมาณนี้ครับ
ไม่เป็นลมเย็นขนาดนะ
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เออ ก็
ขอ
นี่ครับผม
ตามด้วยนะ
นี่ฮะ อาคารก็แค่นี้ครับผม ไม่ได้มีอะไรพิเศษพิเศษอะไรเยอะแยะนะ
ก็บ้านก็ไม่ได้ค่อยขึ้นรวย
ก็แค่นี้ครับผม เดี๋ยว อีกไม่นานนะครับผม ผม จะมีรถใหม่คันหนึ่งนะครับผม สีแดงเหมือนกันนะครับผม แต่อีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ก็รอติดตามดูนะครับผม ก็คลิปนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม